โยโย่สวัสดีชาว Seven Knight ทุกคนครับผม วันนี้พอดีว่า อ่าเซิร์ฟเกาหลีนะครับ อัพ อัพหอแบบใหม่มาครับ เดี๋ยววันนี้เราจะไปตะลุยหอแบบใหม่ครับ ผมก็ยังไม่รู้ว่าจะเรียกมันว่าอะไรดีเหมือนกันเลยครับ นี่ครับก็เข้ามาหน้าเรื่องเหมือนเกินเหมือนเหมือนเดิมครับ ก็ถ้าเกิดตีหออันนี้มันจะเป็นตอนนี้ครับขึ้นมาใหม่หัวข้อใหม่อยู่ตรงกลางครับ กลางอันบนอันนี้ครับ พร้อมแล้วก็เข้าไปเลย เข้ามามันก็จะเป็นแบบนี้ครับ มันจะเหมือนกับหอ แต่เหมือนว่า อันนี้มันขุดลงไปอ่ะหอจากบนลงล่างเนี่ยเหมือนขุดดินลงไปครับศัตรูเราก็ไม่สามารถดูได้ครับนี่ผมคลิกให้ดูอยู่ ศัตรูก็ดูดูไม่ได้ครับ ถ้าหอเนี่ยมันจะบอกใช่ไหมว่าชั้นนี้มีอะไรบ้างครับ อันนี้ดูไม่ได้ครับ น่าจะเป็นแบบรายวันไปเลยครับ รางวัลมันก็เพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆครับ อย่างที่ให้ดู มีอยู่เท่าไหร่เนี่ย ผมขึ้นเข้ามาดูเหมือนกันเก้าสิบชั้นครับ ก็ยังดูไม่ได้ครับ กลับไปข้างบนใหม่ อ่ะ เรามาดูทางขวาก่อนครับ อันนี้ก็คงเป็นแรงอันดับครับ ว่ามัน อะไรจะได้เท่าไหร่ครับ น่าจะเป็น ไม่แน่ใจนะ เดี๋ยวถ้ายังไงจะใส่คำพูดแก้ไว้แล้วกันนะ ถ้ามันผิดพลาดนะ ผมคิดว่าน่าจะเป็นแต่ละสัปดาห์อะไรอย่างนี้ครับ ก็จะได้ไอ้ดาวเนี่ยมาครับ ไอ้ดาวดาวทั้งหลายเนี่ยเอาไปแลกของได้ครับ ส่วนอันนี้ก็เป็นอันดับครับว่า ใครตีไปเท่าไหร่อันดับหนึ่งสองสามอะไรครับเนี่ยตีไปสามรอบดูทางขวาครับ ตีไปสามรอบได้มาได้ดาวมาเก้าอันครับ คือมันเพิ่งอัพวันนี้ครับ ก็ทุกคนก็ตีได้สามรอบอยู่แล้วครับ แล้วก็ได้ของเท่ากันแหละ ชั้นมันง่ายๆอ่ะ ผมไม่รู้ว่า มันจะ ถ้าตีไม่ผ่านแพ้อะไรอย่างนี้มันจะนับดาวให้หรือเปล่าอะไรยังไงไม่รู้นะครับ ยังไม่กล้าลองให้อ่ะ ถ้าเกิดมันเจ๊งขึ้นมาก็ <laughs> เดี๋ยวจะเสียอะไรไปเปล่าๆครับ ก็ถ้าเกิดมันถ้าเกิดตีไม่ผ่านแล้วก็เดี๋ยวมาตีให้ดูแล้วกันครับว่ามันไม่ผ่านอะไรยังไงครับ ก็อันนี้ครับขวาสุดรูป อันนี้ร้านค้าคิดว่าน่าจะเป็นการแลกของครับ เอาดาวไปแลกของ แต่ว่าตอนนี้ยังแลกไม่ได้ครับ ก็ถ้าเกิดมีอะไรอัปเดตเดี๋ยวจะมาทำให้ดูครับ ก็ตอนนี้เราไปตีชั้นนี้กันเลยครับ ชั้นแรกของเราครับ ผมจัดโตไว้เรียบร้อยแล้ว มีแต่มอนกระจิกกระจอก <laughs> ก็ชิวๆอ่ะ ผมคิดว่าอย่างนั้นนะ ไปตีเลย แหมก็จะบอกครับ รางวัลครับ ดาวครับ ได้ดาวได้ดาว เอาถูกไปครับ ผมก็มัวๆซั่วๆมาดูเหมือนกันเนี่ย มอนจิกจอกกระจิกกระจอก โอ้ตีก็แหลกเลยครับแหม
차이
คงไม่มีอะไรนะให้ดูเล่นให้ดูขำๆว่าโอ้โหโคตรแรง
부서지지 않는 갑옷을 가져와.
คิดว่าเหมือนหอแล้วก็คงยากขึ้นเรื่อยๆครับ แต่นี่คงเรียกว่าหอขุดดินแล้วกันนะ ผมไม่รู้จะเรียกอะไรดีอ่ะ เดี๋ยวไปนั่งตั้งชื่อก่อนครับ จะตั้งเดี๋ยวต้องตั้งชื่อคลิปอีกเนี่ย ตั้งชื่ออะไรดีก็ไม่รู้ครับ ไปครับเวฟสุดท้าย ไม่รู้จะพูดอะไรเลยอย่างนี้ง่ายอยู่ครับง่ายอยู่
검의 바람을
กิวล่างเทโอทะลุ โอ้โหเป็นแสนครับแหมโคตรเก่งเลยครับผมสุดยอดครับเก่งแต่กำมอนกากาครับผม
어리 석군.
แหมชั้นแรกผ่านไปได้ด้วยดีชิวๆ ได้เงินตั้งหนึ่งพันอ่ะโอ้โหสุดยอดเลยว่ะ เออเงินตั้งพันหนึ่งเนี่ย ไปครับชั้นที่สองครับ ห้าสิบดาวครับห้าสิบเหรียญดาวเหรียญ ก็ยังมีแต่ตัวกระจิกกระจอกครับกดต่อไปเลยครับ skill เดียวตายหมดแน่นอนเอาใช้ใช้ของเอสบ้างแล้วกัน
나의 피부는 강철같지.
มันดูดูก็ไม่ได้เนาะว่าเราแบบว่าจะเตรียมพร้อมทำอะไรได้บ้างอะ่ะผมคิดว่าถ้าเกิดมันแพ้แบบไม่ผ่านขึ้นมาอย่างนี้ น่าจะตีใหม่ไม่ได้นะคิดว่านะเพราะว่ามันเป็นเหมือนรายวันไปเลยครับอันนี้ ถ้าเราเปลี่ยน skill ใช้กันบ้างครับ โอ้โอ้โหก็แรงครับสุดยอดครับแหม ไปจบด้วยเทโอครับแหมพระเอกของเราครับตัวโปรดของผม ทีมโคตร damage ครับไม่รู้จะโคตร damage มาทำไมเหมือนกันนะตอนนี้ โอ้แรงจุงเลยตายหมดจบครับชั้นที่สองชิวๆครับ
어리 석군.
ห้าสิบเหรียญ ชั้นที่สามเงินสองพันกดไปเลยครับมีแต่กระจิกกระจอกทั้งนั้น ก็แรกๆคงจะอย่างนี้แหละนะ มันก็คงจะน่าเบื่อนิดนึง <laughs> เดี๋ยวต่อไปคิดว่าน่าจะมีอะไรสนุกสนุกให้ตีครับ
고기가 제맛
ตอนแรกๆมันก็คงเหมือนหอทั่วไปแหละครับง่ายๆชิวๆครับ
분노를 맛
เปลี่ยนท่าบ้างเปลี่ยนท่าเปลี่ยนท่าใช้เปลี่ยนท่าใช้
내가 지 원해줄 게.
ไม่รู้จะโวยวายอะไรเลยครับอย่างนี้ผมจะโวยวายอะไรดีวะเนี่ย โอ้ยติดตาบอดโอ้เอฟบอดไปแล้วครับแหม บึ้มทีเดียวหายหมดครับโอ้โหโคตรเก่งครับโคตรโหดเลยทำไมผมโหดขนาดนี้วะเนี่ยเก่งกับบอลกากากจริงๆ เออติดพิษครับแหมโอ้ใครเคาน์เตอร์ ทะลุ โอ้แรงจุงเบยตายหมดยกแผง
어리석군.
ผ่านด้วยความง่ายดายครับ ตั้งสองพันโอ้โหสองพันตังสองพันสุดยอด <laughs> หมดแล้วครับ ก็เนี่ยดูข้างบนครับที่เป็นรูปไอ้หอเนี่ยมันก็สามทับสามครับเราก็ตีได้แค่สามครั้งครับต่อหนึ่งวัน ก็ถ้าไม่ผ่านก็นั่นแหละผมก็ยังไม่รู้นะว่ามันจะเป็นยังไงอย่างที่บอกครับยังไงเดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ดูนะสำหรับคลิปนี้ยังง่ายๆก็เท่านี้แล้วกันครับแล้วเจอกันใหม่ครับขุดหอผมขอเรียกขุดหอแล้วกันเออชั้นขุดหอครับ ก็ไงเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายทุกคน